แนวทางการจองโรงแรมในคืนที่ 1 และ 5 เพื่อขอ Test and Go ใหม่ เริ่มลงทะเบียน 1 กุมภาพันธ์ ขอพูดหลักการก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกเว็บจะลงไว้ข้างใต้วิดีโอ หลักการนี้จากเว็บสถานทูตนะครับ การจองโรงแรมคืนที่ 1 เนี่ยเราก็เคยทำกันมาแล้วก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าคืนที่ 5 ที่ยังงงๆอยู่ ตามหลักการนี้เขาบอกว่าจองที่พักในโรงแรม AQ หรือ Sha Extra บวกก็คือ Extra Plus นะครับplus บวกนี่ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นบวก 2 ตัวหรือ Extra บวก Extra Plus อะไรของเขาเนี่ยแหละ เป็นเวลาอย่างน้อย 2 คืนในคืนที่ 1 และ 5 หลังจากถึงไทยโดยไม่จำเป็นต้องไปโรงแรมเดียวกันก็ได้ แล้วก็รับการตรวจ RT-PCR ที่โรงแรมในวันที่ 1 ก็คือวันที่เดินทางถึงไทย เป็นวันไหนก็ตามตั๋วเครื่องบินนะครับ เหยียบไทยกี่โมงก็ตามก็ถือว่าวันนั้นคือวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 5 โดยต้องอยู่ภายในห้องพักของโรงแรมจนกว่าจะได้ผลตรวจในวันนั้นๆ หากผลตรวจเป็นลบก็สามารถเดินทางได้ตามปกติ ทีนี้เรื่องของการตรวจ RT-PCR เนี่ย เฉพาะภูเก็ตกระบี่และพังงาจะต้องนัดหมายตรวจเองที่เว็บไซต์นี้ thailandpsas.com เฉพาะภูเก็ตกระบี่พังงา ซึ่งเราก็จะได้ใบเสร็จมา ใบเสร็จค่าตรวจเอามาอัพใส่ใน Thailand Pass แต่ว่าถ้าเป็นที่อื่น กรุณาติดต่อโรงแรม AQ หรือ Sha Extra Plus ที่จะไปพัก หมายความว่าที่อื่นเนี่ยการจัดการตรวจ RT-PCR เป็นหน้าที่ของโรงแรม แสดงว่าเราต้องติดต่อผ่านโรงแรม กรณีผลตรวจเป็นบวกท่านต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่ทางการกำหนดก็คือไปอยู่ Hospital หรือ Hotel Isolation ทีนี้อ๊อฟขอพูดถึงคืนที่ 5 ก่อนนะครับ เพราะว่าต้องงงอยู่แล้วแหละว่าจะไปหาอะไรที่ไหนอ๊อฟได้สอบถามสถานทูตไปคำถามของอ๊อฟก็คือเข้า Test and Go โรงแรมคืนที่ 5 ต้องระบุค่ารถมารับที่สนามบินไหมครับ คือในประกาศของสบคเนี่ยเขาทำงง เขาบอกว่าโดยต้องรวมค่ารถมารับ เขาพูดถึงว่าไปโรงแรมคืนที่ 1 และ 5 ต้องรวมค่าตรวจ RT-PCR และต้องรวมค่ารถมารับที่สนามบิน ไม่ได้ระบุว่าค่ารถมารับสนามบินเฉพาะวันที่ 1 หรือเปล่า ก็เลยงงนึกว่าคืนที่ 5 ต้องมีไหม และโรงแรมคืนที่ 5 เราสามารถจองตรวจ RT-PCR เองกับทางโรงพยาบาล และจองห้อง Sha Extra บวกของโรงแรมแยกกันได้ไหม เพราะว่าบางที่ค่าจองตรวจแพงมาก หรือต้องให้ทางโรงแรมทำให้ทั้งหมด คือพอเราหลุดเข้ามาในประเทศแล้วเนี่ย เราก็อาจจะมีช่องทางว่าไปตรวจกับโรงพยาบาลไหนถูกใช่ไหม แล้วก็อ่ะเขาให้จองห้องโรงแรมก็อ่ะก็จองไปงั้นแหละ อย่างเงี้ยจองแยกกันได้ไหมคำตอบนะครับ ใบจองโรงแรมต้องรวมการตรวจด้วย เพราะโรงแรม Sha Extra Plus มีโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญา แสดงว่าใบจองของโรงแรมคืนที่ 5 จะต้องรวมต้องระบุค่าตรวจ RT-PCR มาด้วย น่าจะเป็นใบใบเดียว ซึ่งนะครับโรงแรมคืนที่ 5 เนี่ยควรจะรวมทุกอย่างแล้ว ซึ่งเรายังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าก็คือเท่ากับวันที่ 5 เนี่ยเราเดินทางไปที่โรงแรมนั้น แล้วเขาจะพาเราไป หรือจะมีคนมาตรวจที่โรงแรมหรือจะยังไงหรือให้เราไปเอง ซึ่งถ้าเอาตามหลักการแล้วควรจะพาไป ฉะนั้นค่าตรวจ RT-PCR ของโรงแรมคืนที่ 5 มันอาจจะแพงเพราะว่าต้องมีค่ารถโดยสารไป ที่โรงพยาบาลที่ตรวจด้วยหรือเปล่า แล้วก็อันนี้อีกสถานทูตหนึ่งต้องจองโรงแรม 2 วัน คือวันแรกที่เดินทางถึงและวันที่ 5 ที่เดินทางถึง โดยไม่จำเป็นต้องเป็นโรงแรมเดียวกัน แต่ต้องเป็นโรงแรม SHA Extra Plus หรือ AQ นะครับ เรื่องเป็น SHA Extra Plus หรือเปล่าเนี่ยดูให้ดีๆนะครับ ต้องเป็นคำนี้เท่านั้น ต้องเป็นคำนี้เท่านั้น หรือไม่ก็ต้องเป็นบวก 2 ตัว plus บวกไม่ได้ หรือ AQ ซึ่งโรงแรมที่จองวันแรก วงเล็บวันที่เดินทางถึงต้องรวมค่าตรวจโควิดและค่ารถรับจากสนามบิน สำหรับโรงแรมวันที่ 5 รวมแค่ค่าตรวจโควิดอย่างเดียว อันนี้เขาแยกให้ วันที่ 1 ก็คือมีค่าที่พัก 1 คืน ค่ารถรับจากท่าอากาศยาน ค่าตรวจ PCR ครั้งที่ 1 ส่วนวันที่ 5 ระบุ 2 อันค่าที่พักกับค่าตรวจ RT-PCR ครั้งที่ 2 แล้วก็อันนี้ตอบสั้นแต่ก็โอเคชัดเจนขึ้น ข้อ 2 ข้อ 2 ต้องรวมเป็นแพ็กเกจของโรงแรม ฉะนั้นเราไปจองแยกเองไม่ได้ ทีนี้เราจะหาไอ้เจ้า SHA Extra Plus ได้จากที่ไหน ถ้า เอาแค่รายชื่ออย่างเดียวนะครับ ซึ่งไม่ได้บอกราคาก็คือเว็บของการท่องเที่ยวอันเนี้ย thailandsha.com เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ เข้ามาปุ๊บก็คือเลือกจังหวัดก่อน เลือกจังหวัดเสร็จแล้วก็ สมมุติเลือกอะไรดี เลือกตลาดแล้วกันเสร็จแล้วก็กดค้นหาไปเลยนะ ไม่ต้องกรอก ไม่ต้องพิมพ์อะไร กดค้นหาปุ๊บ จังหวัดตราดมีไหม มี แต่ว่าไม่บอกราคาใดๆ ฉะนั้นเราก็ต้องเนี่ยกดดูเพิ่มเติม เสร็จแล้วก็ เนี่ยมีอีเมล มีเบอร์โทรอะไรก็ส่งถามเข้าไป ถ้าเป็นออฟก็จะก๊อปไออีเมลเนี่ยไว้เยอะๆ เสร็จแล้วก็ส่งไปทีเดียว หรือมันมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุน GoNoGuide ลิงก์เว็บไซต์นี้นะครับ gonoguide.com/hotel เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอ ก็คือพวกเราเนี่ยได้คัดโรงแรม SHA Extra Plus มาให้เพื่อนๆแล้ว แต่ว่าตรงนี้คือสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุน GoNoGuide ก็คือมันเป็นลิงก์ผ่าน Agoda ก็คือก่อนจองปุ๊บก็กดไอ้ลิงก์เนี้ยแล้วมันจะโผล่ไป Agoda ใช่ไหมเราก็เลือกวันที่อะไรพวกนี้ให้ตรงตามวันของเราแล้วก็กดจองแล้วก็ชำระเงินออฟก็ยอมรับแหละบางทีมันอาจจะลำบากกว่าในเคสของ Test and Go คืนที่ 5 เพราะแทนที่เราจะติดต่อโรงแรมไปโดยตรงว่าราคาเท่าไหร่ยังไงโอนให้เขาไปต้องมาจองไอ้นี่ก่อน แต่อันนี้คือขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนๆนะครับ ก็คืออันนี้ที่เราคัดมาเนี่ย เริ่มต้นแล้วก็กรุงเทพก่อน แต่กรุงเทพจะเป็นโรงแรม AQ ซึ่งรวมค่าตรวจอะไรไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเลื่อนต่อจากกรุงเทพไปเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดอื่นที่เราดูมา คือเราจะดูเฉพาะอันที่ Agoda ระบุว่า Sha Extra Plus เท่านั้นนะครับ เพราะว่าพอเราเอาชื่อจาก Thailand SHA ของการท่องเที่ยวเมื่อกี้มาค้นใน Agoda เนี่ย บางแห่งก็ยังไม่ได้ระบุ Sha Extra Plus เราก็เลยเอาเฉพาะไอ้นี่อย่างเดียว ก็คือเนี่ยเราคัดเลือกให้เฉพาะอันที่มีสัญลักษณ์ Sha Extra Plus เท่านั้น ฉะนั้นถ้าจองพวกนี้ก็ชัวร์แน่นอนว่าใช่ แล้วก็คัดในเรื่องของราคาด้วยเพราะว่าไปดูแต่ในการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ไม่บอกราคาใช่ไหมก็คือเราก็ต้องติดต่อไปทุกที่แบบเหมือนสุ่มติดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือเอาเฉพาะพวกนี้ก็ได้ในเชียงใหม่ อย่างนี้แล้วก็ราคาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือแล้วแต่นะจะเอาแต่ชื่อไปค้นหาช่องทางติดต่อแล้วก็ติดต่อไปทีเดียวเลยถามทีเดียวเลยหรือว่าจะจองผ่านอันนี้คือจองอันนี้ปุ๊บจะได้ใบจอง Agoda ซึ่งก็คือจะต้องส่งใบจองของ Agoda เนี่ยที่จ่ายเงินแล้วเนี่ยให้กับโรงแรมเพื่อให้เขาคิดค่าตรวจ RT-PCR แล้วก็โอนให้โรงแรมอีกทีหนึ่งซึ่งก็ยอมรับอ่ะมันลำบากกว่า แต่บางทีก็ราคาในนี้บางทีก็อาจจะถูกกว่าที่จองกับโรงแรมโดยตรงก็เป็นไปได้ แล้วตรงนี้เพื่อนๆก็ชัวร์ด้วยว่าโรงแรมพวกนี้คือ Sha Extra Plus จริงๆ อย่างตรงนี้เราก็มีชลบุรีนะครับก็จะเป็นแถบพัทยาแล้วก็แถบศรีราชา ซึ่งมีเยอะชลบุรีมีเยอะสุดแล้วก็นครราชสีมาก็มีพวกนี้ หลายที่เลยแล้วก็เชียงรายก็มีหลายที่นะ ประจวบคีรีขันธ์ก็คือหัวหินเนี่ยก็มีหลายที่ ก็มีทั้งถูกและแพงแล้วก็เพชรบุรีก็เป็นชะอำ มีหลายที่แล้วก็สุราษฎร์ธานีก็คือสมุยซึ่งมีเยอะเลย บุรีรัมย์มีที่เดียว แล้วก็ปราจีนบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์ แล้วก็ขอนแก่นมีที่เดียว แล้วก็สุโขทัยสระแก้ว คือหามาเยอะเลยแต่สุดท้ายไม่รู้จะได้มีใครใช้หรือเปล่า <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่ามี2แนวทางก็คือยังไงก็ต้องลงกรุงเทพหรือภูเก็ตถ้าเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วฉะนั้นก็แนวทางแรกคืออยู่มันรวดเดียวเลย5คืนถ้าหมายถึงใครบ้านไกลนะก็อีกแบบหนึ่งคือคืนแรกเราก็อยู่กรุงเทพแล้วก็ส่วนภูเก็ตนี่เหมือนเขากึ่งบังคับอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราจะบอกว่าคืนแรกอยู่กรุงเทพแล้วคืนที่2ไปอยู่ภูเก็ตเนี่ยระบบจองตรวจโควิดของเขามันไม่เอื้อต้องจองรวดเดียว2รอบเท่านั้นฉะนั้นภูเก็ตก็ต้องภูเก็ตอย่างเดียวถ้าใครคืนแรกอยู่กรุงเทพแล้วคืนที่2จะไปอยู่ตามจังหวัดพวกนี้ก็หาเองใน Thailand SHA ก็ได้ติดต่อโรงแรมไปทีเดียวหรือไม่ก็มาดูชื่อในนี้แล้วติดต่อโรงแรมทีเดียวหรือว่าจะสนับสนุน GoNoGuide ด้วยการ จองห้องพักผ่าน Agoda เสร็จแล้วก็ส่งชำระเงินแล้วก็ส่งใบจองไปให้โรงแรมเพื่อคิดค่าตรวจโควิด แล้วออกใบ Hotel Confirm ของโรงแรมมาขอ Thailand Pass ข้อดีของการมาค้นหาใน gonoguide.com/hotel ก็คือตอนที่เพื่อนๆยังไม่รู้ว่ามันมีโรงแรมอะไรบ้าง แล้วก็มากดดูในนี้ แล้วก็ส่วนที่ว่าพอรู้แล้ว หน้าตาห้องหรือราคาโดยคร่าวๆรู้แล้วแล้วจะทำยังไงต่อก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารในไทยก็สามารถจ่ายเฉพาะค่าห้องผ่านบัตรเครดิตได้ แล้วก็โรงแรมที่เอามาลงในนี้ก็คือแน่ใจว่าเป็น Sha Extra Plus จริงๆ ส่วนเพื่อนๆที่ทำไม่เป็นนะครับติดต่อโรงแรมไม่รู้ทำยังไงอะไรยังไงก็สามารถติดต่อ GoNoGuide เพื่อให้เราจองให้ได้นะครับก็วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับถ้ามีคำถามก็คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลย